ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตา แม่น้ำท่าจีน นครปฐมเป็นจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเพียง ห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้น ด้วยความที่ใกล้กับกรุงเทพ แต่ความ wonderful ของนครปฐมกลับหลากหลาย ดึงดูดให้เหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างต้องมาเยี่ยมเยียน WONDERFUL พระปฐมเจดีย์ตั้งเด่นสง่างามภายในวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร WONDERFUL พระราชวังสนามจันทร์สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก WONDERFUL นครปฐม ชมมังกรทะยานฟ้าที่วัดสามพราน และเที่ยววัดไผ่ล้อมกราบหลวงพ่อพูนเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดนครปฐม Wonderfood and Wonderfood มานครปฐมก็ต้องกินข้าวหมูแดง นอกจากนั้นข้าวหลาม กุนเชียง หมูแผ่นถือเป็นของฝากชั้นดีจากเมืองนครปฐม ส้มโอ ผลไม้ขึ้นชื่อประจำเมืองนครปฐม โดยเฉพาะส้มโอขาวน้ำผึ้งและทองดี ส่วนพิกัดยอดฮิตสำหรับสายกินคงหนีไม่พ้นตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดีย์ยืนหนึ่งด้านสตรีทฟู้ดและ WONDERFUL ไปกับรอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์กีฬาวอเตอร์สปอร์ตระดับโลกที่อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมเป็นเจ้าภาพศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย TOYOTA ทู ดับเบิลยู Waterjet Pro Tour ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ สนามชิงชนะเลิศ ณ บึงดอนตูม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด สิงหาคมนี้ สุดยอด